โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEFTV นะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็จะเอารถปู่แม็กเนี่ยไปลุยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลุยภูเขากันมาดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหนนะทุกคนผมคิดว่าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยตกใจเลย เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะทุกคนมาดูดิว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าแล้วมันจะเท่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะ Let's go เราก็มาถึงแล้วนะดูรถปู่แม็ก
โอ้โห
เย้คนแรงนะ
แรงจนขว่ำ
เย้ แรงจนขวบดูขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาน้อยก่อนขึ้นเขาน้อยก่อน
โอ้ แม่งรอดไหมน่ะ
ไม่รอด
มันทำอะไรของมันวะน่ะ ขึ้นภูเขาใหญ่เลยดิ
ไปเดี๋ยวเราไปเลย let's go
เอา โหแม่งรถติด
โอเคครับทุกคนนี่คือภูเขาได้โอ้โหว้าวมาดูว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าแต่เราไม่ได้ขึ้นตรงแบบนี้นะเราจะทำท่าอ้อมไป <laughs> ทำท่าอ้อม
ทับท่าออมไป
ตรงน่าจะไม่ได้เฮ้ยหรือว่าได้วะ
ไม่รู้อะ
อ่ะลองดู
โห
นานี้
แค่ต้นมันกะ
แค่นี้มันก็ไม่รอดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะไม่รอด
ล่วง ไต่เขา
มันดูไร้ค่า โคตรแรง โอ้โห
ไอ้ถอยหลังขึ้น
Fuck What
วัด ทำลีเป็นคนได้
โห ทำเลยแมงโคดุ
โอ้โหยังสูงเลยด้วย
โว
นานี้โอ้คิดว่ามันไม่สูงนะ
้
ดูหันมา
ว้าว
โอ้แล้วดูรถกระโปรงเหลงดูว่ามันจะลงเขามันจะเป็นยังไงนะทุกคนไป
โอ้ผมเสมอ
Down just to look up.
มา let's go
Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up.
ว้าว โอ
6'3" ain't check.
้
I just been pulling all strings.
ว้า ว
I ain't rushing and damn sure ain't pick up my dribble. Ay, I stay on point at all times. My pass to my nigga. Shoot out the dribble. Ay, nigga.
เฮ้ย
โง่ มันขึ้นได้ไงอ่ะ
โอ้ว้าว amazing มุมหลังเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งโว้
โอ้ เฮ้ย โอ้
ไม่เกิดอะไรขึ้น
อัดเข้าไปแม่งเลย อ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ๋อเรียกพยายามเถอะ <laughs> ทำอะไรทำอะไร
นานี้
มันทำอะไรกัน
เฮ้ยทุกคนดูตรงนั้นว่ะ โอ้มันเหมาะกับการตั้งแคมป์มาก
เออตั้งแคมป์
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตั้งแคมป์กันดีไหม
เออมาเลย
เดี๋ยวเวลา
เสาร์อาทิตย์
โอเคถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ตั้งแคมป์ตรงนี้ก็กดไลค์ให้ถึงเท่าไหร่
500ไป
1,000ไหม
เออ 1,000
กดไลค์ ให้ถึง 1,000 นะทุกคนผมจะมาตั้งแคมป์นะ โอเคเอาชีวิตรอดอะไรบ้างเนี่ยก็
ตกปลาอะไรไหม
ฮะ
ตกปลา
โอเคมา อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรเนี่ยก็ ติดตามไว้แล้วกันนะคลิปนี้เนี่ย see you again next time bye bye.